กินอะไรนะคะ
เชียงใหม่ค่ะอันนี้
ชิมมัลเบอรี่ทั้งวันเลย
อืมหวาน
This is the right place for dreams. This is the right place to be, to be
หม่อนเพราะว่าตอนนี้เรื่องของการรักษาสุขภาพ มันจะเป็นอะไรที่กำลังมาแรงได้เยอะได้เยอะเราจำเป็นต้องเริ่มต้นจากการแปรรูปก็คือเป็นแยมก่อนอันดับแรกที่ทำแยม ไปสวนไหนถ้ามีหม่อนก็ไม่พ้นแยมและน้ำใช่ไหมคะเราก็ปรับมาเป็นข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบก็จะเป็นข้าวเกรียบใบหม่อนกับข้าวเกรียบผลหม่อนจากนั้นแยมน้ำมันเบอรี่ พอหลังจากนั้นที่เป็นตัวไฮไลท์ของที่นี่ก็น่าจะเป็นไวน์
Place for you. This is the right
มีรสชาติหวานนะคะ เหมือนสปายทานง่าย อร่อยค่ะ
ไวน์เราก็จะออกสองรสชาติ คือไวน์แดงกับไวน์ดำไวน์แดงนั่นก็จะเป็นสำหรับคนที่ชอบสปายออกหวานนิดๆ
To be free, to live a
ถ้าไวน์ดำก็สำหรับคนที่นี่ทำไมถึงแปรรูปหลายอย่าง การที่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยสมมตินักท่องเที่ยวมาหนึ่งครอบครัว คุณผู้ชายดื่มไวน์คุณผู้หญิงจะดื่มอะไรเอาแล้วลูกล่ะลูกจะเอาอะไรข้าวเกรียบไหมลูกแยมไหมลูกก็คือเป็นตัวเลือกที่ว่าคุณมาแล้วทุกคนได้ทานเหมือนกันหมดทุกคนก็ประมาณนี้
Place for dreams. Place for dreams.